สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันครับ เนื่องจากว่าผมติดธุระครับไปต่างจังหวัด อ่ะวันนี้ผมยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดครับ กับที่เดิมครับ ที่ว่าลอกนาสูงเท่ากับภูเขาครับ เดี๋ยวดูก่อนดูผลงานก่อนครับ เรียบร้อยแล้วนะ ด้านบนครับ เหลือแต่พื้นด้านล่างฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ ตรงเนี้ยผมเคยลอกมาทีนึงนะฮะ เมื่อปีที่แล้วฮะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนั้น มันลอกใกล้ๆหน้าฝนเนาะ มันก็เลยเอาไม่ได้หมด ทีนี้ก็เลยกลับมาเอา แล้วดินก็ไหลทับถมมาฮะ ดูทางดิครับ โอ้โห แข็งเป็นบางจุด น่วมเป็นบางจุดครับ พื้นล่างก็ยังคงเป็นพื้นดินสมองเหมือนเดิมนะ อย่าดูค่ะ อย่าผมยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า โยกไปโยกมานี่หัวนี่สายปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะ หัวหกล้อดั้มครับ ผมว่าสายทั้งหัวหกล้อ หัวคนขับด้วยฮะ แต่เจ้าก้านยาวอ่ะ ยืนข้างล่างสบายนะ แต่ปัญหาดิ ทางมันน่วมครับนี่ต้องปูให้มันสูงๆอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปใกล้ๆเจ้าก้านยาวครับ ดูก่อนฮะ อ่ะ ไอ้ตรงนั้นนะไม่เท่าไหร่นะ นี่แหละ จุดหนักอยู่ตรงนี้แหละ ต้องเหยียบครับ ต้องเหยียบครับ ต้องเหยียบ เอ้ยโอ้โห โอ้โห เสียวแหนบหักจริงๆฮะ นี่ ดูสภาพครับ ยังกับผิวอังคารเลยนะ <laughs> อุกกาบาตครับ ดูอะ โอ้ ทำเส้นเมนหลักไว้ครับ ไว้สำหรับให้หกล้อดั้มวิ่ง ส่วนเจ้าก้านยาวก็ยืนทางขวาบ้าง ข้างซ้ายบ้าง ข้างถนนนะ ยืนขวาบ้างซ้ายบ้างครับ เอื้อมถึงอยู่ฮะ โอ้ ดูทางฮะ มันจะไปสักได้สักกี่เที่ยวครับ มันก็นวบนาบนวบนาบนะ โอ้โห งานนี้จะไปสักกี่เที่ยวฮะ แต่ตรงนู้นน่ะ หกล้อดั้มก็วิ่งได้อยู่นะ มันแข็งอยู่นะ ฝั่งนู้น ออกทางนู้นก็ได้อยู่ ส่วนธงที่ผมปักเนี่ย ที่ไม้ไผ่ปักแล้วมีถุงเนี่ย โอ้โห อย่าพูดถึงเลยฮะ ไม้นี่เสียบมิดเลยตรงนี้ ข้างล่างยังเปียกอยู่ ผมไปต่างจังหวัดมา สองสามวันครับ เพิ่งกลับมา กลับมาก็มาลงงาน แต่ยังทำงานอยู่ แต่ผมให้เจ้าก้านยาวไปทำงานชั่วโมงครับ ส่วนหกล้อดั้มก็จอดมาสองวันแล้ว นี่ ต้องมีไม้คอยอยู่ข้างๆนะ มันเคยลอกมาแล้วทีหนึ่งไง มันอันตรายอะ เสี่ยง จะไม่เอาก็ไม่ได้ เสียดายดินครับ นี่ก็เลย วิธีปูทางของผมนี่คือเอารถไถดันนะ ดันที่แห้ง ดันดินแห้งๆด้านข้าง ขึ้นมาให้มันสูงกว่าพื้นนาที่เราลอกฮะ ให้มันสูงไปเลย เพราะว่าพื้นข้างล่างเป็นดินสมองไง เราต้องปูให้มันสูงๆครับ อ่ะ มาดูคันนี้ครับ เจ้าม้าขาวครับ เอ้ย เฮ้ย มึงหยอดอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าติดนะ เห็นไหม อย่าหยอดไม่ได้นะ ต้องเหยียบนะ ฮึบ ฮึบ โอ้ มันไปได้อยู่แต่มันน่วม นี่ ยังกับคลื่นเลยฮะ คลื่นน้ำฮะ อ่ะ ใครโยกเป็นก็ดีไป ใครโยกไม่ดินไม่เป็นนี่ก็มีสิทธิ์แหนบหักนะ ตรงนั้นเราก็ลอกไปแล้วหน่อยหนึ่งฮะ แต่เราจะเอาตรงที่มันยากก่อน เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี่ กรมอุตุว่าฝนมันจะตกนะ ผมก็เลยต้องลงมาเอาข้างล่างก่อนครับ ลงมาพื้น ลงมาเอาพื้นข้างล่างก่อน เอากันยาวสงสัยจะเดินมาเกลี่ยให้ฮะ ปรับให้มันดูดีหน่อย โอ้โห ทนอีกหน่อยครับ ประมาณสัก ห้าสิบรถนี่ผมก็ว่าสบายแล้ว ถ้ามาติดอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาฮะ ยืนอยู่ใกล้ๆเจ้ากันยาวไม่มีปัญหา นี่ เดินย่ำครับ เดินย่ำ อ่ะ สงสัยเดี๋ยวผมจะต้องให้หัวหน้าแม็ก ต้องคอยมาประจำการหรือเปล่าเนี่ย พอมันลงร่องลึกๆก็ดันเอาฮะ นี่ ร่องมันลึกเกินไปฮะ เดี๋ยวแหนบมันจะหักหมด ไม่คุ้มกันฮะ มาเกียร์ให้ครับ มาเกียร์ให้ เนี่ยข้างล่างมันน่วมหมดเลยนะพอเอาหน้าดินแข็งๆขึ้นไปทำทางปุ๊บ ทีนี้แหละน่วมหมดเลยฮะ จะวิ่งได้อีกคนละกี่รอบ <laughs> วิ่งได้สองรอบขึ้นมาทำทางทีสองรอบทำทางที เนี่ยต้องทำทางเมนอย่างนี้นะหรือว่าทางหลักครับ กะว่าเจ้าการยาวเอื้อมได้เอื้อมซ้ายเอื้อมขวาได้ ใครมาคันแรก สองเที่ยวสามเที่ยวแรกนี่สบายฮะ <laughs> ถ้ารอบสี่ห้าหกนี่โอ้โหเริ่มจะโค้งแล้วทางจะเริ่มยุบแล้ว อ่ะ หลังจากแต่งทางแล้ว ดูฮะ รอยเจ้าการเยอะยาวยืนนะยุบเลยนะ ยุบเลยฮะเขาบอกแล้วว่า พื้นที่แถวนี้ เป็นดินสมองครับ มันเป็นช่วงๆฮะเป็นจังหวะของมันฮะ บางตรงที่ก็มีบางตรงที่ก็ไม่มีฮะ อย่าเดินซ้ำบ่อยฮะ ถ้าได้ลอกออกแล้วฮะ คือต้องเดินออกไปเลยฮะลงไปไม่ได้นะบุ๊บเลยนะเนี่ย เที่ยวแรกไม่มีปัญหาครับถ้าแต่งทางนะ สงสัยจะต้องให้หัวหน้าแม็กประจำทางแล้ว ถ้ายุบมาปุ๊บก็ ดันดันกบล่องฮะ ให้เจ้าคันยาวเดินไปเดินมานี่โอ้โห สึกเลยช่วงล่าง อ่ะ ไปเต็มแล้ว เดี๋ยวดูดิ หมดแรงไหมหมดแรงไหม โอ้เกือบหมดแรงครับเกือบหมดแรงฮะ หัวหน้าแจ็คครับแข่ง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องฟอร์ดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ